สวัสดีค่ะพบกับรายการเคล็ดไม่ลับขับสุขภาพนะคะพบกับศาสตราจารย์คลินิกแพทย์จีนนายแพทย์ภาสกิจ วรรณาวิบูลย์ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของภาวะโรคในระบบทางเดินหายใจต่างๆนะคะที่อาจจะทำให้ก่อเกิดโรคมะเร็งที่ปอดได้ค่ะอาจารย์
ครับ ตอนนี้นี่พูดถึงเรื่องมะเร็งปอดนี่นะครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นโรคมะเร็งที่ เป็นอัตราสูงสุดของในผู้ชายนะครับ
อืม โอ้
แล้วก็ ถ้าเทียบกับผู้หญิงก็เป็นพวกมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านม
ค่ะ
ถ้าเป็น ในผู้ชายนี่ก็คือมะเร็งปอด นะครับซึ่งเป็นเมื่อเป็นแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
โอกาสที่จะเสียชีวิตนี้ก็สูงมากนะครับถ้าเทียบกับอย่างอื่น
ค่ะ
เพราะเหตุผลที่เรากล่าวแล้วว่ามะเร็งตัวปอดเองนี่เป็นพื้นฐานของเรื่องพลัง
อืมค่ะ
เวลาพวกนี้ปอดทำงานไม่ดีก็หมายความว่า ออกซิเจนที่เข้าไปในการแลกเปลี่ยนไปสร้างพลังงานก็น้อยลงเพราะคนไข้ก็จะเหนื่อยง่าย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่มีพลังนะครับพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยแล้วก็บางทีมีไอ นอนไม่หลับไอเป็นเลือดบ้างนะครับแล้วพวกนี้มันก็สามารถที่จะกระจายลุกลามไปที่อวัยวะอื่นๆได้ง่าย
อืม
เพราะเวลาเป็นแล้วก็ค่อนข้างจะลำบาก
ค่ะ
คราวนี้ปัจจัยสำคัญนี่เราพบว่าเรื่องของมะเร็งปอดเนี่ย ก็สำคัญก็คือเรื่องการหายใจที่เข้าไปนี่แหละครับโดยเฉพาะเรื่องฝุ่น
ค่ะ
และในคนส่วนมากที่เป็นนี่ก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่
อืม
นะครับซึ่งเป็นปัจจัยหรือคนที่ไม่สูบบุหรี่เองแต่อยู่ข้างเคียงกับคนที่สูบบุหรี่
ใกล้อืมค่ะ
รวมทั้งมลพิษต่างๆในอากาศ ในทางแพทย์จีนเราถือว่าปอดเนี่ยไม่ชอบความแห้งเพราะฉะนั้นถ้าเจอกับความแห้งปอดเนี่ยมันต้องการความชุ่มชื้นเพราะในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนต่างๆนะพอเจอควันเจอบุหรี่เจอควันต่างๆเข้าไปนี่มันก็จะพอก
ค่ะ อืม
ไอตัวถุงลมต่างๆซึ่งเด็กก็จะมาด้วยอาการหอบหืดตั้งแต่เด็ก
อ
และบางทีนานๆก็มีเรื่องของ
ืม
นานเข้าถุงลมก็เสื่อมสภาพเป็นถุงลมโป่งพองมันพวกนี้ก็จะมีอาการเรื่องระบบทางเดินหายใจที่เป็นมาอย่างต่อเนื่อง และสุดท้ายสิ่งเหล่านี้เมื่อมีการอักเสบมีการระคายเคืองมีสิ่งที่ไปปกปิดนอกจากว่าพลังพื้นฐานของร่างกายนี่มันจะตกลงไปแล้วนี่นะ
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้ตรงบริเวณนั้นเองของปอดนี่ก็จะได้รับผลการที่มีการอักเสบเรื้อรังต่างๆซึ่งมันก็จะกลาย สภาพกลายเป็นเรื่องของมะเร็งได้
อ
นะครับเพืราะฉะนั้นหลักการเราก็จะเห็นว่า
ม
ในการป้องกันเหล่านี้ก็คือหลักการเดิมว่าเราจะเสริมพลังปอดได้ยังไง
ค่ะ
ซึ่งนี้แน่นอนนะครับนอกจากเรื่องระบบของม้ามการกินอาหารต่างๆ เพื่อจะทำให้ร่างกายมีภูมิและเมื่อผสมกับออกซิเจนที่เข้ามาดีพอเนี่ยก็จะทำให้เรามีพลังในร่างกายดี
อืม
ระบบไตทำให้เราหายใจลึกมากขึ้น อันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่จะทำให้ปอดแข็งแรงก็เกี่ยวข้องกัน
ค่ะ
การป้องกันนี่มีความสำคัญมากเพราะว่าการที่เกิดกลายเป็นมะเร็งหรือคนที่มีเรื่องของทางเดินหายใจ
อืม
ติดเชื้ออักเสบบ่อยๆเหล่านี้นะมันเป็นตัวที่สะท้อนให้เห็นว่าระบบภูมิคุ้มกันเขาไม่ดีแล้วก็รับเอาสิ่งเหล่านี้มากระตุ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเมื่อมันเกิดระยะนานเข้ามันก็จะกลายไปเพราะฉะนั้นผมมีความเห็นว่า หลักการของเราก็ยังเหมือนเดิมคือเราทำยังไงจะรับอากาศที่บริสุทธิ์เข้าไป
ค่ะ อืม
ทำให้เราหายใจลึก ได้เต็มที่
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับระบบไตด้วยแล้วก็ทำยังไงถึงจะเสริมภูมิเราด้วยการอาหารที่
ค่ะ
ถูกต้องพอเหมาะ
อืม
นะครับแล้วก็มารวมกับการที่ฝึกการหายใจเพราะในทางแพทย์จีนเราจะเห็นว่าเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยนะครับเราจะเน้นอยู่หลายเรื่อง
ค่ะ อือฮึ
เราเน้นเรื่องของการหายใจได้ลึกหายใจทำให้รับอากาศที่บริสุทธิ์ร่วมกับการเคลื่อนไหวร่างกายให้เลือดลมมันเดินดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็การดูแลสุขภาพด้านอื่นๆควบคู่กันไปแล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะถ้าเกิดมีอาการเป็นหวัดบ่อยๆหรือเรื้อรังๆอย่างนี้นานๆครับมันก็บ่งบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีแล้วคนเหล่านี้เมื่อไปเจอกับสิ่งที่เป็นมลพิษเนี่ยโอกาสที่เขาจะสะสมให้เกิดมะเร็งขึ้นในอนาคตเนี่ยมีสูงมาก
อืม อืม
อีกอันหนึ่งที่ต้องรู้ก็คือว่าระบบ ปอดเนี่ย
ค่ะ
ทางเดินหายใจเกี่ยวข้องกับลำไส้ใหญ่
อืม
นะครับเพราะการที่คนท้องผูกมากๆเนี่ยก็จะมีผล จะทำให้กระทบถึง ระบบของการหายใจด้วยเพราะแผนจีนมองว่าถ้าการที่ปอดทำงานดีเนี่ยการขับถ่ายก็จะดีด้วยถ้าการขับถ่ายไม่ดีก็จะมีส่งผลระบบปอดด้วย
ค่ะ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการขับถ่ายก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยทำให้ปอดเนี่ยทำงานได้ดีด้วยครับ
ค่ะ อืมค่ะอาจารย์คะวันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะทราบแบบนี้แล้วนะคะอย่าลืมนำเคล็ดลับที่อาจารย์ได้บอกกับเราไปปรับใช้นะคะแล้วก็ดูแลตัวเองค่ะการป้องกันดีกว่าการรักษาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ